ภูปอ เป็นเขาหินทราย ตั้งอยู่ที่ตำบลภูปอ อำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมือง ยี่สิบแปด กิโลเมตร ไปทางอำเภอสมเด็จ หรืออำเภอสหัสขันธ์ ตามทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่งเก้า ยอดเขามีความสูง สามร้อยสามสิบหก เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง หรือสูง เก้าสิบสี่ เมตร จากพื้นที่ดินล่างทอดตัว ตามแนวทางตะวันออกตะวันตก ด้านทิศเหนือ เป็นเขตอำเภอสหัสขันธ์ ด้านทิศใต้ เป็นเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ แหล่งหินศิลปะ ถ้ำสมัยประวัติศาสตร์ ณ ที่นี้เป็นภาพสลักรูปพระนอน พระพุทธรูปปางไสยาสน์ อายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี บนแผ่นหินใต้เพิง ผาสองแห่ง อยู่ทางด้านตะวันตก ในเขตวัดพระอินทร์ประทานพร บ้านโพนคำ ตำบลภูปอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ภาพสลักสองรูปอยู่บนผาหินต่างระดับกัน ภาพแรกสลักอยู่ผนังหินใต้เพิง ผาเชิงเขา สูงจากพื้นดินราบ ที่วัดประมาณ ห้า เมตร ภาพที่สองอยู่บนผนังหินใต้เพิงผา เกือบถึงยอดเขาสูงจากพื้นดินด้านล่างประมาณ แปดสิบ เมตร มีบันไดทางขึ้น มีที่พักเป็นระยะระยะ สร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ ลักษณะศิลปกรรม สร้างตามศิลปกรรมแบบทวารวดี สกุลช่างอีสานความยาวของภาพสลัก สามจุดสามศูนย์ เมตร กว้าง หนึ่งจุดสองเจ็ด เมตร ภาพสลักณที่นี้ไม่ได้สลัก แต่รูปองค์พระลอยลอย แต่สลักแผ่นพื้นหิน ให้เป็นรูปผ้าปูลาดรองพระองค์และผ้า หมอน รองหนุนพระเศียร และรองพระบาท ทั้งคู่รอบๆพระวรกาย และพระเศียรสลัก เป็นรูปประภาวลี ที่เส้นกรอบนอกของประภาวลีรอบพระเศียรสลักรูปดวงดอกไม้เป็นระยะ ทำให้ดูคล้าย เป็นรัศมีเพิ่มขึ้นองค์พระนอนตะแคงข้างขวา ตามแบบสีหไสยา พระเศียรประทับบนพระหัตถ์และพระกรข้างขวา หันสู่ทิศเหนือพระพักตร์หันสู่ทิศตะวันตก สร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ลักษณะศิลปกรรมสร้างตามศิลปกรรมแบบทวารวดี ผสมผสานกับพุทธศิลปะแบบสุโขทัย ความยาวของภาพสลักนับจากประภาวลีเหนือเศียรพระจนถึงขอบเตียง ปลายพระบาท ห้าจุดสองศูนย์ เมตร ส่วนกว้างที่สุด หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร องค์พระสลักนูน จากผนังขึ้นมา ห้าสิบห้า เซนติเมตร องค์พระนอนตะแคงขวา ตามแบบสีหไสยา พระเศียรหันสู่ทิศเหนือ ค่อนมาทางตะวันตกเล็กน้อย โดยสลักหินที่รองรับใต้องค์พระ ให้เป็นแท่นขอบเหลี่ยมต่อด้วยขาคู่หนึ่ง ซึ่งสลักให้ดูเป็นรูปขาเตียง ภาพสลักนี้มีเส้นโค้งเว้าเน้นสัดส่วน และมีลักษณะอ่อนช้อยกว่าภาพสลัก โดยทั่วไป ตั้งอยู่ตำบลภูปอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปทางทิศเหนือประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ตามเส้นทางหมายเลข สองสามหนึ่งเก้า เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณปางไสยาสน์ ฝีมือช่างจากสมัยทวารวดี จำหลักบนหน้าผาสององค์ เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และใกล้เคียง องค์แรกประดิษฐานอยู่บนเชิงเขาทางขึ้น องค์ที่สองประดิษฐานอยู่บนภูปอนอกจากภูปอ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางไสยาสน์อันศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีทิวทัศน์ตามธรรมชาติที่สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจอย่างยิ่ง ประชาชนในท้องถิ่นจัดงานสมโภชพระพุทธไสยาสน์ขึ้นประมาณเดือนเมษายนของทุกปี ตั้งอยู่ในวัดอินประทานพร ตำบลภูปอ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสาม กิโลเมตร ที่ ห้าสิบเก้า แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าทางบ้านโจดบ้านนาจารนาคอกควาย ประมาณ สิบหก กิโลเมตร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณปางไสยาสน์ ฝีมือช่างสมัยทวาราวดีจำหลักบนหน้าผาสององค์เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และใกล้เคียง